เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปปราบ Ender Dragon กัน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ HamWorld นะครับ <laughs> โอเค โอเค หยุดก่อน หยุด stop ก่อน stop คลิปตรงนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปใน อี พี ที่ สิบเอ็ด กันเนี่ย เพราะว่า อี พี ที่ สิบเอ็ด เนี่ย เราจะไปสู้กับมังกรใช่ไหม แต่ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของผมเองด้วยมั้งที่ผมทำ footage เสียนะครับ ในส่วนของหลังจากที่เราสู้มังกรเสร็จและไปตามหา Elytra กับตัว Shulker Shell มันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงครับ ผมก็มาบอกอย่างนี้แล้วกันว่า footage นี้อาจจะสั้นในตอนนี้อาจจะสั้นไปสักนิดนึง เพราะว่าผมตัดไปตอนที่สู้มังกรเลย ตอนแรกเนี่ยผมจะไม่เอา part นี้ลงแล้วด้วย ผมจะประกาศหน้าโพลแล้ว แต่คิดไปคิดมาคือเดี๋ยวมันไม่มีคลิปลง ผมก็อยากจะเอาลงอย่างน้อยให้เห็นความคืบหน้าก็พอแล้วกันนะครับ จริงๆ part นี้เนี่ย footage part ที่สิบ ที่จะเป็น part ที่สิบจริงๆเนี่ย ก็คือ part ที่แล้วอะก็คือเราสู้มังกรไปแล้ว แต่ผมตกโลกตาย ผมเลยลบ footage นั้นทิ้ง แล้วก็เอา footage ที่เป็นของ อี พี สิบเอ็ด เนี่ยมาใส่ เข้าใจไหม เอา อี พี ที่ สิบเอ็ด จริงๆเนี่ยมาใส่ footage ที่ สิบ แล้วก็ผมมาถ่าย footage ที่ สิบเอ็ด ใหม่ อ่ะอาจจะงงๆไม่เป็นไร เอาง่ายๆคือผมเคยไป Nether แล้ว เอ้ยไปไม่ใช่ไป Nether ไม่ใช่ Nether คือผมไปนะเอ่อ คือผมเคยไป The End แล้ว พอไป The End ปุ๊บ ยังไม่ทันต่อบล็อกเลย ผมตกโลกตาย ง่ายๆ แค่นั้นสั้นๆนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือมาต่อสู้ใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค ยังไงก็ตามเราไปรับชมใน HamWorld ที่ สิบเอ็ด กันเลยดีกว่าครับ ไป พร้อม bye bye แก๊สไว้เจอกันตอนที่ฉันปราบมังกรเสร็จแล้วเฮ้ย ลืม save อ๋ออ๋อลืม ลืมอะไรล่ะ โอ๊ย มันลืมสองต่อ ทีแรกลืม save แล้วลืมไปว่าเรามีเตียงอยู่ที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรานอนกัน <laughs> โอเค ผมก็เวลาตายผมก็จะ set spawn ไปที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการแบบว่ารับประกันไว้ว่า เออ เราจะเติมไว้ <laughs> เราจะสามารถเติมไว้ได้นะครับ ก็โอเค ไป ลง โอเค แดกยาก่อน <laughs> ครั้งนี้ผมจะไม่พลาด ผมจะกินยา slow falling ก่อนเลย แล้วก็เอา เอาบล็อกมา โอเค แล้วดูคือมันพ่นดิ น่าเกลียดมาก พ่นได้น่าเกลียดมาก นี่แหละคือเหตุผลที่ผมตกโลกตาย เพราะอยู่ๆแม่งก็พ่นที่ปากมา ผมก็ตกใจเสียง เสียงอะไรวะ ก็กระโดดลงเลย <laughs> แล้วดู โอ้โห แรงซะด้วย แรงซะด้วย อืม อะไรดี อันนี้เก็บไปก่อนละกัน ยา โอเค ไป เราต่อไปก่อน เราต่อสามบล็อกนี่แหละครับ ไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป อนาคตผมอาจจะทำฟาร์ม Enderman ด้วยนะ เราจะได้แบบมา อี เอ็กซ์ พี แบบไม่อั้น เวลาซ่อมของเนี่ยจะซ่อมได้แบบง่ายๆหน่อยอะไรประมาณนั้น ไปต่อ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  โอเค คราวนี้คือเราต่อถึงแล้วครับ คือครั้งที่แล้วที่ผมลบฟุตอันนั้นไปอ่ะ คือยังต่อไม่ถึงเลย ตกตายก่อน เป็นแบบอะไรที่น่าอนาถมาก <laughs> โอเค คราวนี้ถึงเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะได้เวลาปราบ Ender Dragon โอเค เดี๋ยวขอขุดทางขึ้นให้มันเรียบร้อยก่อน เวลามีทางหนีทีไรจะได้หนีถูก กินยา speed ไป โอ้ย โอเค อย่างแรกเราหาเสาที่ไม่มีกรงก่อน เราปาไปก่อน โอ้ย อย่า อย่า Enderman โอเค ตรงนั้นไม่มีกรง ปาไป ถึงว่า โอเค สวย ตรงนั้นก็ไม่มีกรง ถึงปะ น่าจะ น่าจะเลย อ่ะ ตรงนี้ โอเค ปาไป ถึงไหม ไม่ถึง อุ้ย นี่สูงมาก อือถึงไหม ไปไหนวะเนี่ยโอ้ย ใกล้ถึง ใกล้ถึง โอเค ปาไป อันนี้ไม่ถึง เอ้ย Ender Dragon อย่าเพิ่ง <laughs> ให้ขอปาก่อน ถ้างั้นเราก็ต้องขึ้นไปแล้วล่ะ ถ้ามันไม่ถึงอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมขึ้นเสานี้แล้วกัน เอาเสาที่เราทำแตกไปละ การปราบ Ender Dragon มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ถ้าเราใช้ snowball เป็น <laughs> เออ เอ้ย ไม่โดนสักที เฮ้ย ไม่โดนวะ เดี๋ยวนะ โดนยัง เฮ้ย ไม่โดน <laughs> เออ โดนแล้ว สวย ข้างบนล่ะ โอเค เรา เรา เราต่อขึ้นไป เราต่อขึ้นมา เรามี slow falling ครับ เราไม่จำเป็นต้องกลัวมันขนาดนั้น เพราะว่าถ้ามันผลักเราตก เราก็ลงแบบนิ่มๆ <laughs> ลงแบบนิ่มๆ โอเค ปาไป ปาไป ถึงไหม ถึงเป้าวะ ลูกมันเล็ก เอ้ย เลย โอเค สวยงาม ตรงนู้นล่ะ ถึงไหม ปาไป ถึงไหม อืม เกือบถึง โอเค เดี๋ยวเรา เรา เราต่อไปนู่นดีกว่า เราดูยาด้วยนะว่าเรายาใกล้หมดหรือยังนะครับ เออ ไม่ใช่มัวแต่ปานะ โอเค ปาไป เอ้ย ไม่โดน ปาไป โอเค สวยงามมาก ทางนู้น ถึงไหม ถึงไหม อีกนิดนึง ถึงไหม อีกนิดนึง <laughs> ถึงไหม โอเค อุ้ย สวย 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 ต่อไปก็คือทางนี้ เดี๋ยวผมต่อสูงๆ แล้วผมล่อนลงไปง่ายกว่า ต่อไปสูงๆ เราจะได้ไม่ต้องต่อไปเลย นี่ล่อนลงไป <laughs> ง่ายปะนี่แหละฤทธิ์ของน้ำยา slow falling ครับ โคตรดี เอ่อ แล้วเราก็ต่อขึ้นมา ดีนะผมทำยายามา ต่อขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะล่อนไปทางนู้น ไป ไป โอเค สวยมาก เราก็จะขุดออกตรงนี้มาปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ต่อออกมาก่อน จะได้ไม่โดน damage นะครับ เพราะว่าไอ้นี่แรงมาก damage แม่งแรงแรง แล้วก็ปาไป โอ้โห damage ยังถึงตรงนี้เลยนะ โอเคครับ เราทำลายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสาแล้ว อีก สี่ เสา มันมีทั้งหมดประมาณ ไปเบา <laughs> มีทั้งหมดประมาณ เก้า เสาครับ โอเค เราต่อขึ้นมา โอ้ slow falling หมด กินก่อนเลย กินก่อนเลย น้ำยาตัวสำคัญ เราจะขาด slow falling ไม่ได้ โอเค ต่อขึ้นมา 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 ขึ้นมาสิ ขึ้นมา โอเค ถึงไหม คิดว่า ถึงอยู่นะ ถึงไหม ถึงอยู่ไหม ถึง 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 ไม่ถึง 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 ไม่เป็นไร โอเค เราเอาเท่าที่ถึง แล้วก็ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมา โอเค ถึงแล้ว แล้วก็ขุด อืม แล้วก็ต่อมา ตอกมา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 โอเคประมาณนี้เราก็ snowball โป๊ะโอเคสวยงามตรงนั้นไม่มีกรง ไม่ถึง <laughs> ประมาณนี้น่าจะถึงแล้ว โอเคตรงนั้นล่ะตรงตรงนู้น เอออีกอันเดียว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 เอาไงดีเอาไงดีอ่าลองลองปาดูไหมลองปาดูไหม ไกลๆเลยชูดไปไกลๆถึงไหมถึงไหมเอ้ยอีกนิดเดียวถึงไหมอะ เอ้ยไม่น่าถึงได้นี่ไม่น่าถึงโอเคเดี๋ยวเราเราเราลงมาทางนี้ก่อน โอเคประมาณตรงนี้เอ้ยโอเคโอ้โห Ender Dragon ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากที่ทำให้ต่อสูงขึ้นเยี่ยมไปเลย เอออันสุดท้ายแล้วครับเราจะได้ไปตีมันกัน ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ ถึงไหมเนี่ยโอ้โหตียากตี ไม่ถึงโอเคเดี๋ยวเราเราเราไปก่อนเราไปก่อนเออบล็อกหมด โอเคเรามาตรงนี้ เดี๋ยวเราต่อขึ้นไป ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาอีกอันเดียวเท่านั้น คราวนี้น่าจะพอได้ไหมอุ้ยมันมันพ่นขี้ฟันมามันพ่นขี้ฟันมาเกือบแล้วอุ้ยแตกแล้วเหรอแตกยังแตกยังเมื่อกี้ได้ยินเสียงปุ้มอยู่เสียงขี้ฟันมันหรือว่าเสียงอันนี้แตก โอเคน่าจะแตกแล้ว แตกแล้วสวยมากโอเคตอนนี้คือทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเหลือแค่จัดการมัน <laughs> มาสิลงมาได้เวลากินยาสเตรง เราไม่มีอะไรปามันเลยอะเราต้องรอมันล่อนลงมาอย่างเดียวครับเดี๋ยวรอมันล่อนลงมาแล้วเรากินยาสเต็งเลยฟอบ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 แล้วก็ตีมัน โอเคเรียบร้อย โอ้ย Enderman มันมาอะไรเยอะแยะวะ <laughs> Enderman มาอะไรเยอะแยะวะ โอ้ยจะตายจะตาย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีอ๋อค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเอาเอาไอ้นี่ก็โอ้ยขี้ฟันมาเต็มเลยโอ้ <laughs> โอ้จะบ้าตาย โอ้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 ไปทางนู้นไปทางนู้นตาย <laughs> ยังดีที่ตายข้างบนยังดีที่เราแบบไปเติมไฟได้เก็บของได้ยังได้อยู่แต่ทำไม Ender ไอ้มันไม่ยอมลงมาเลยวะ เนี่ยผมแล้วผมก็ตายเพราะ Enderman เอาใหม่เอาใหม่เราเราไปเก็บของก่อน จริงๆ slow falling อ่ะเราค่อยกินตอนที่เราตกก็ได้มั้งเออเราไม่น่าจะต้องจำเป็นต้องกินตอนนี้เพราะว่าเวลาเราหนีเราอะไรเงี้ยหนีไม่ทันเลยเว้ย มามามาของฉันมาเก็บแล้ว เออโอเค แล้วมันพ่นขี้ฟันมาอะไรตอนนี้วะโอ้โห พ่นได้ถูกที่ซะด้วย จัดของก่อนหนึ่งสองสามโอเคเก็บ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 ยา strength อยู่นี่ยานี่อยู่นี่อันนี้อยู่นี่โอเคบล็อกอยู่นี่เอ่อน้ำยามาอันนี้มา อันนี้มาโอเคถังน้ำมาไว้นี่เอ่ออันนี้เอาใช้ขวดตักก่อน ตักขี้ฟันมัน อ่ะตักไม่ได้ โอเคได้ละ <laughs> ต้องการขี้ฟัน แล้วก็เหมือนของเราจะอยู่ตรงนั้นป่ะหนึ่งอันถ้าจะไม่ผิด ไม่กล้ามอง Enderman แล้ววะ <laughs> ไม่กล้าเงยหน้าเลย ต้องรอมันลงมาครับ คือแบบแล้วเมื่อไหร่มันจะลงมา ฮะ ลงมาหาหน่อยก็ดีครับพี่ พี่เป็นแค่ทางผ่านอะ <laughs> พี่เป็นแค่ทางผ่าน ลงมาเออแค่จะลงมาแล้วโอเค กินน้ำยา กินน้ำยา กินน้ำพร้อมกินน้ำยา โอเค โดบเสร็จปุ๊บมา โอเคนี่ตี ตี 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 กระโดด กระโดด เอ้ย ใช่ อู้ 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 ว้าว อุ้ย เกือบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอยู่ที่เดิม มันจะต้องลงมาหาเราแน่ๆรอบนี้ ผมเชื่อใจไว้ว่าอย่างนั้น เพราะว่าเราทำวิธีนี้ได้ผล อ่ะ เราทำแบบนี้ครับ เราแบบให้อยู่ใต้บล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบหาผู้เล่นหาไม่เจอ แล้วมันก็จะกลับมาที่รัง เออ ความเชื่อนะครับ <laughs> ความเชื่อนะครับ แต่ก็สามารถลองไปทำดูได้ เผื่อมันจะมาหาจริงๆ มาแล้ว มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มา มาลงมา อุ้ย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 โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันร้ายนะ ไอ้นี่มันร้าย <laughs> ไอ้ ไอ้นี่มันร้ายนะเนี่ย พี่เผื่ออาจจะพี่ไม่เห็น hitbox ผมนะ พี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ อืม ผมอยู่นี่นะ อ่า แล้วผมจะแอบตรงนี้นะ พี่จะได้แบบว่า เอ้ย ไอ้มนุษย์มันอยู่นี่นี่หว่า ฉันต้องแบบรีบไปจัดการมันละ แล้วเราก็จะได้ตีไง เฮ้ย ลงมาแล้วเว้ย ลงมาแล้วเว้ย ลงมาแล้ว ลงมาแล้วเว้ย เอายังไง ยังไง มาแล้วเว้ย มาแล้ว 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 โอเค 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 อู้ย อีกแล้ว อีกแล้ว อันน่ะ <laughs> โห แล้วมันคือมันลงมาแป๊บเดียว ลงมาแป๊บเดียวจริงๆ มายัง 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 มาแล้ว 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 มา โอ้โห อะไรลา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 จ้า ต้องไปตัดแล้วนะ อันนี้ต้องไปตัดเท่ๆแล้วนะเนี่ย ต้องเอาไปลงแล้ว ทำแพลตฟอร์มเพื่อตีเธอ ทำแพลตฟอร์มเพื่อ โอ้โห ว้าว เอ้ย แปลว่าเราต่อขึ้นสูงได้ มันก็จะแบบผลักเรา เราก็ตีมันช่วงนั้นได้ โอเค เยี่ยม ไป เราลองดู <laughs> ถ้าเราต่อขึ้นที่สูงอย่างงี้ มันก็จะมาหาเรา โอ้ย นี่ นี่ ตีไม่โดน โอ้ย เฮ้ย มันลง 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 สวย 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 ตีไม่ถึงอีก ตีไม่ถึง ตีไม่ถึง โอ้ย มายัง มาแล้ว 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 โอ้โห โอ้ย มันตี โอ้โห อะไรวะเนี่ย มาถึงก็ระเบิดฐานเลยเหรอ โอเค ตี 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 โอ้โห โอเค มียาสโลฟอริง <laughs> โอเค ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มาแล้ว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 เว้ยมาแล้ว <laughs> มาดิ แม่งไม่มา อะไรวะ เมื่อกี้มันบินมามันบินมาทำไมอ่ะบินมาเช็คเฉยๆแล้วว่ามีคนเปล่าอะไรเงี้ย บินมาเฮ้ย <laughs> ขอร้อง โอ้ย มายังมายังมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ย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 โอ้โห โอเคโอเคโอเคมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอเค โอเคตีตูดมัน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 ตีตีโอเคได้เลือดอยู่ได้เลือดอยู่ได้เลือดอยู่ใช้ได้ใช้ได้แปลว่าเราต้องล่อมันอย่างนี้เราต้องล่อแบบว่าต่อแม่งสูงๆเออได้ได้วิธีล่อแกแล้ว Ender Dragon ต่อไปเอาสักเท่านี้ โอเคเราต่อต่อแพลตฟอร์มแบบเหมือนให้มันแบบหงุดหงิดทำอะไรกับรังชั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวได้แล้วได้แผนละได้แผนละมา ทำให้แกหงุดหงิดขนาดนี้ละมาเฮ้อะ <laughs> มาเฮ้อะนะ เออต่ออย่างงี้อ่ะ อ่ะดูสิอ่ะมันจะหงุดหงิดไหม โอ้ยมาแล้วโอ้โหโอเคอือ ต่ออันนี้แหละอ่ะจะลงไม่ลงมาอ่ะ ต่อให้แบบดูรอตีนที่สุดละอ่ะ มานี่เออนั่นแหละลงมา โอ้โหเจ็บ <laughs> เจ็บ <laughs> พูดตรงๆเจ็บ โอเคลงมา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  เอาเอ้ยติดอะไรเอา <laughs> ติดอะไร ติดบล็อกเหรอ <laughs> เนี่ยมันติดบล็อกเอ้ย <laughs> มันติดอะเอาไม่ติดวะมันติดตรงนั้นเหรอ เอาละเว้ยเอาละได้ทิกแล้ว มันติดบล็อกฉะนั้นถ้ามันมาตรงนี้มันก็จะติดใช่ไหมเราก็จะได้โอกาสตีมันตรงนี้อ่ะลองดู แบบนี้เราก็สร้างพื้นที่ไว้ก่อน โอ้ย โอเค เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราสร้างพื้นที่ไว้ก่อนให้เราเลย มัน <laughs> จะติดบล็อกอีกป่าวะลองดูสิ อ่ะมาลงมา <laughs> ลงมาเฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วมันติดตรงนี้ไหมติดตรงนี้ไหมจะติดไหมจะติดไหม ยังไงติดไหม ติดไหม โอ้มันเหมือนเป็นแบบบ้านอีกหลังหนึ่งของมันเลย <laughs> โอเค ได้ผมรู้แล้วถ้างั้นเราก็จะ สร้างฐานทัพไว้ตรงนั้น เรา <laughs> จะสร้างฐานทัพแบบวางไว้ตรงนี้มันจะติดตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้โห น้ำลายมังกร สร้างแบบนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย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 มาดิมาดิ มาดิ เอาไงเอาไงนี่ตีได้ตีแล้วเอ้ยตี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 ให้มาที่สุดตีให้มาที่สุดตีให้มาที่สุด โอ้ยอีกนิดเดียวโอเคแผนนี้ใช้ได้ <laughs> <laughs> โอเค เยี่ยมเลย แผลได้ใช้ได้ โอ้ย ในที่สุดฉันจะได้ฆ่าแกแล้ว Ender Dragon เหรอ แกไม่ลงมาให้มันรู้ไปดิ เออ ลงมา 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 เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ โอเค ลงมาแล้ว <laughs> ตาย ตายเว้ย ลงนานๆหน่อยก็ได้ โอ้ย โอเค <laughs> เยี่ยม อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว ไป ขึ้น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  ลงมา โอเค ตีได้แล้ว รอบนี้ตายไหมรอบนี้ตายไหม เอออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น โอเค วางไว้ตรงนี้ เอ่อตรงนี้ออก โอเค <laughs> เอาเทคนิคไปใช้ได้นะครับ คือ <laughs> บอกเลยว่า เยี่ยมยอดกระเทียมดองมาก โอเค วางแบบนี้ โอเค ปั๊บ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 อุดอุดให้เต็มที่ขี้ให้เต็มกางเกงก่อน โอเค เรียบร้อย คราวนี้มันพ่นควันมาไม่ได้แล้ว รอเหลือแค่มาแล้ว ขอรอบนี้แหละฉันจะได้กระชากไข่ ตาย โอ้โห ชมภาพมาสวยงามครับผม ฮะแป๊บเดียวเองเหรอ <laughs> ปกติมันนานกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะแล้วไข่มังกรอยู่ไหนไข่มังกรอยู่ข้างบนเหรอ เอ้าไข่หายไปไหนอะ เอ้าไข่หาย ไข่มังกรหายไปไหน อยู่ข้างบนเหรอโอ้เวลหกสาม <laughs> เวลโคตรเยอะเลย ไข่มังกรขอละขอให้อยู่ฉันฉันอยากกระชากไข่มันโอ้ ในที่สุด ไข่ของแกก็เป็นของฉันแล้วไงล่ะ <laughs> ไข่ของแกล่ะ ไข่ของแกล่ะเออไข่ The next generation เดี๋ยวเราขอดู quest หน่อยนะครับว่า เอ่อ ไปถึงไหนละ quest the end the end or the beginning แล้วก็ free the end good luck ขอให้โชคดี แล้วก็มี the end again ก็คือเป็นการชุบ Ender Dragon มาอีกครั้งหนึ่งมี the next generation ก็คือปลุก Ender Dragon มาเอ้ยไม่ใช่ดิก็คือได้ไข่มัน แล้วก็รีโมทครับ ก็คือไปอีกเกาะหนึ่งได้ไม่มีปัญหา